สวัสดีสมาชิกทรรศนะเซียนเอกนะครับ วันนี้พบกับผมเดชเจนะครับ วันนี้มีฟุตบอลให้เลือกลุ้นหลายรายการเลยครับ หนึ่งคู่ในรายการวันนี้มองที่เกม ฟุตบอลเอฟเอคัพรอบ 8 ทีมสุดท้ายคู่ระหว่างบอร์นมัธเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ แมนเชสเตอร์ซิตี้ มาดูรับฟังเจ้าบ้านบอร์นมัธนะครับ ภายใต้การคุมทีมของ อันโดนี อิราโอลาผลงานล่าสุด เปิดบ้านแพ้กับเบรนท์ฟอร์ด 1-2 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ส่วนเกมเอฟเอคัพผ่าน วูฟแฮมตันมาได้ สถิติ5นัดหลังสุด ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ทางฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลา ผลงานล่าสุด เปิดบ้านเสมอไบรตัน 2-2 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ส่วนเกมเอฟเอคัพ ผ่านพลีมัธมาได้ สถิติ5นัดหลังสุด ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 การจัดทัพวันนี้เจ้าบ้านบอร์นมัธมาในระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าส่งเอวานิวสัน เติมเกมรุกด้วยอองตวนเซเมนโย จัสตินไคเวิร์ด มาคัสทาเวเนีย คุมเกมเป็นกลางวางไรอันคริสตี้ร่วมกับ ไทเลอร์อดัม คู่เซนเตอร์เจมส์ฮิล ผลิตกำลังร่วมกับ ซาบานี แบ็กซ้าย ฮูริโอโซเล่ แบ็กขวา ลูอิสคุก ผู้รักษาประตูก็จะเป็นเกป้า ทางด้านทีมเยือนแมนซีมาในระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าส่งเออร์ลิงฮาแลนด์ เติมเกมรุกด้วย เซเรมี่โดกู โอมามามูส ซาวินโย มิดฟิลด์ตรงกลางส่ง อิลคายกุนโดกันร่วมกับริโก้กอนซาเลส คู่เซนเตอร์รูเบนดีอาร์ต ประสานงานร่วมกับ คูซานอฟ แบ็กซ้ายยอสโกกวาดิโอแบ็กขวา ริโก้ลูอิส ผู้รักษาประตูก็จะเป็นสเตฟานออเตกา คู่นี้ก่อนเกมค่อยแมนซิเหนือก่อนเล็กน้อยนะครับ ทัศนะของคู่นี้ผมมองว่าบอร์นมัธ ผลงานช่วงหลังไม่ดีเลย ส่วนทางแมนซิ เหลือแค่รายการนี้รายการเดียว ดังนั้นพวกเขาทุ่มสุดตัวแน่นอน มองว่าทัพเรือใบสีฟ้า น่าจะทำได้ดีกว่า และบุกเอาชนะในเวลาในที่สุด คืนนี้ให้ตามเชียร์ แมนเชสเตอร์ซิตี้ เป็นทีมที่น่าเชียร์สำหรับค่ำคืนนี้เลยนะครับ อย่าลืมติดตามช่องนี้ครับไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ